อันนี้คือ VMaker นะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Loom แหละ แต่ว่า Loom อ่ะ ถ้าใช้ฟรีมันบันทึกได้แค่ ห้า นาที แต่ตัวเนี้ยก็คือบันทึกได้ไม่จำกัดนาที แล้วก็แต่มันจะเก็บได้แค่สัก ยี่สิบ ไฟล์เองนะ ก็คือ มันทำเหมือน Loom เลยคือสุดท้ายเป็นลิงก์ก็แชร์ได้ แต่ว่ามันน้อยอ่ะแค่ยี่แค่ยี่สิบวิดีโอล่าสุด ซึ่ง ถ้าเอาไว้เพื่อ record หน้าจอเฉยๆ แล้วก็ อัพขึ้น YouTube เป็น private อะแบบนั้นก็ก็ใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วมันก็จำนวนชั่วโมงนาทีมันสูงมากก็คือ unlimit ตัวนี้มันจะเหมือน Loom ทุกอย่างมันจะมีหน้าวิดีโอขึ้นทางซ้ายล่าง ก็ถ้าถ้ากดแบบนั้นนะ แล้วก็อย่างที่เคยแนะนำไปตัวเมาส์อ่ะเราเราปรับให้เป็นเมาส์มันใหญ่ได้โดยใช้ไอ้ตัว ตัวอะไรสักอย่างในการเปลี่ยนเมาส์นะมันจะมี Google Chrome Extension ในการเปลี่ยนเปลี่ยนขนาดเมาส์ แล้วก็ ก็เลือกสไตล์ของเมาส์ แนะนำให้เมาส์มันตัวใหญ่หน่อยสำหรับการบันทึกหน้าจอเวลาชี้อะไรมันจะได้ชัดเจน นะ แล้วก็ที่เห็นลอยอยู่เนี่ยเป็น widget ของคริสก็คือเสียงที่เข้าออกเนี่ย เข้าตัววิดีโออ่ะมันก็จะถูกกรองด้วยเสียงตบมือเสียงเด็กร้องเสียงหมาเห่าเนี่ยมันจะไม่เข้าวิดีโอนี้นะ ซึ่ง สุดสุดท้ายแล้วก็แนะนำทำสามอย่าง <laughs> ถ้าถ้าจะอัดวิดีโอ record เพื่อ ทำเป็นวิดีโอ instruction หรือเพื่อสื่อสาร จำนวนนาทีที่เกิน ห้า นาทีนะ Loom อะเร็วสุดอยู่แล้วสำหรับการทำอะไรที่ไม่เกิน ห้า นาทีนะ แต่ว่าถ้ารู้ว่าเป็น meeting ก็ คำว่า meeting หมายถึงว่าเช่น Google Meeting เลยนะ สมมุติว่าเราเข้าห้องประชุมกันเป็น Google Meet ใช่ไหม เราสามารถที่จะ record หน้าจอ Google Meet แหละ แต่แบบนั้นมันจะไม่มีการ notify ใครเลย มันเหมือนแอบ capture หน้าจอไว้อะ พร้อมเสียง ก็วิธีนี้ก็ทำได้ เพราะฉะนั้น ก็ตัว Zoom อาจจะไม่ได้จำเป็น ถ้าถ้าอยากจะ record วิดีโอ ก็ใช้ตัวนี้เป็น extension ติดติดตั้งเข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็ start จากที่นั่น แล้วก็ไปเชื่อมต่อ Google Google Meeting ได้เลย ก็จะบันทึกได้ทั้งหมด อันนี้ก็ลองใช้ดูนะ ก็อันนี้เป็น free version free version ก็ทำได้ทั้งหมดนี้ละ ก็ record ไม่ไม่จำกัดนาทีอะนะ ก็เท่านี้แหละ เท่านี้